สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆเช่นเคยนะคะ วันนี้ พาทุกท่านมาพอดีว่าเผอิญ ขับรถผ่านนะคะ แล้วก็เห็นวัว ตกลงมาในคลองนะคะ เดี๋ยวดูว่าเขาจะขึ้นได้ไหมนะคะ แล้วก็เจ้าของก็น่าจะ กำลังมาอยู่นะคะ ตอนนี้ นะคะ ก็น่าจะขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวคอยคอยดูนะคะว่า เขาจะขึ้น แบบไหนนะคะ เดี๋ยวถ้าขึ้นไม่ได้ก็คงได้ช่วยนะคะ อ่ะไปเร็วลูกเร็ว ไปเร็วกินน้ำด้วย ไปไปขึ้นไปเร็วขึ้นได้ไหม อ่ะขึ้นดูสิ ไหนขึ้นตรงไหนไปเร็ว อ่ะเดี๋ยวคอยชมนะคะ เดี๋ยวว่าเขาจะขึ้นได้หรือเปล่าเนาะถ้าขึ้นไม่ได้เราก็คงต้องได้ช่วยนะคะอ่ะไปเร็วลูกเร็ว เอาเร็วขึ้นตรงไหนไปเร็ว ขึ้นได้ไหมเอ่ย เอาไปไปเร็วเดี๋ยวปลิงกัดอีก ไปไปขึ้นตรงไหนเร็ว เอาไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาไปเร็วเร็วเร็ว เอาไปเร็ว ไปเร็วขึ้นไปขึ้นไป ไหนขึ้นตรงไหนหนูไปขึ้นตรงกอหญ้าหนูไปลูกไป อ้าวเร็วเร็วอ้าวไหนดูสิ หาดูหาดูขึ้นตรงไหนได้ อ่ามาขึ้นตรงนี้นี่มาเร็วนี่มีหญ้าอยู่นี่อ่ามาเร็ว เอามาขึ้นมาเร็ว มาขึ้นมาขึ้นมานี่ตรงนี้เหยียบหญ้าได้อยู่นี่ มาปีนกอหญ้าขึ้นมาเร็ว เร็วเร็ว มาลงมา มาเร็ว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  มาเร็วเร็ว เร็วลูกเร็ว มาเร็ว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 มา ปีนขึ้นมาเร็ว เอามามามา
เนี่ยตรงนี้
อ๋อค่ะตกตรงนี้ใช่ไหมคะ อ๋อตรงนี้เขามีอ๋อเนี่ยค่ะมีกำแพงขึ้นอยู่ตรงนี้อยู่นะคะอ่ะไปลูกไปเร็วเร็ว อ๋อมันมีมันมีคันดินตรงนี้ที่มันเป็น slope อยู่น่าจะขึ้นได้อ่ะไปลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จะขึ้นตรงนี้เหรอมันขึ้นไม่ได้ อ๋อทางนู้นก็ได้ อ๋อค่ะ อ่านี่นะคะเจ้าของก็มาเขาน่าจะเคยเคยลง อันนี้น่าจะโดนตัวอื่นชนตกลงไปนะคะอ้าวขึ้นไปแล้วลูกเร็ว ไปเร็วเร็วขึ้นได้ไหมเอ่ยไปเร็วเร็วโชว์หน่อยเร็ว ไปเร็ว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 เพื่อนจะกลับบ้านแล้วเร็ว เฮ้ยเฮ้ย ไปเร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปเร็ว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  อ้าวเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วลูกเร็ว ไปเร็วเร็วเร็ว
อันนี้แกเชือกไหมลุง
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อเขาจะมาขึ้นทางนี้แหละนี่ไปเร็วลูกเร็วเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป ไปเร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปลูกไปเร็วเฮ้ย ไปเร็ว ไปไปลูกไป เร็ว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 ไป ไปขึ้นตรงนั้นแหละอ้าวไป อ่ะเร็วเร็วได้ไหมเอ่ย อ้าวตามไป ไปลูกไปเฮ้ยเฮ้ย อ้าวมันจะขึ้นตรงนี้เหรอลูก ไม่ได้มันชันมาก มันชันมันชัน เอาไปฝั่งนู้นไป เอาไหน ไปเร็ว ไปลูกไปไปเร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปเร็วเร็ว อ่ะอ่ะเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ย ไปลูกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปเร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปตรงนู้นก็ได้หนูเฮ้ยเฮ้ย ไปเร็วเร็วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเร็ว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 เพื่อนกลับบ้านแล้ว เพื่อนกลับบ้านแล้วเร็วเฮ้ย เร็วเร็ว ไปเร็ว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  ไปเร็วลูกเร็วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปเร็วเร็วเร็วเอาขึ้นได้ไหมเร็วเร็วถ้าขึ้นไม่ได้จะลงช่วยแล้วเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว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  เอาไปลูกไปเฮ้ยเฮ้ยเอาไม้ลูกเอาไม้เอาไม้เอามาเร็วเร็วเร็วมามา มาเร็วเร็วเดี๋ยวปิงกัดเร็วเร็วขึ้นมา เร็วเร็วต้องใช้ไม้เกาะเนาะไม้เกาะเชือกแล้วก็ค่อยดึงมาทางนี้น่ะ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้นี่
อ๋อต้องให้เชือกมันลงไปด้วย
อ่าเชือกมันลงไปด้วยเนี่ยไปลูกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเร็วเร็วเร็ว
รถระวังรถลูก
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องไล่ตัวนี้ไปเดี๋ยวมันก็เดินตาม
อืม ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแกเดินผัดมาอยู่ มาเร็วๆเดี๋ยวเจ้าของกำลังมานะคะเจ้าของก็ แกมาอยู่เนี้ยที่น่าจะน่าจะชนกันแล้วก็ตกลงไปในคลองนะคะ อ่าเดี๋ยวรอดูนะคะเดี๋ยวก็จะช่วย ถ้าเขาขึ้นไม่ได้ก็คงได้ช่วยกัน ดันขึ้นนะคะอ่าไปเร็วลูกเร็ว ไปไป เฮ้ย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  ไปเร็ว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 แช่น้ำนาน ไปเร็วเร็วเดี๋ยวเป็นไข้เร็ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปเฮ้ยเฮ้ย ไปเร็วเร็วเร็วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป ไปเร็ว ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวปิงกัดเร็วเร็ว ไปเฮ้ยเฮ้ย ไปเร็วเร็วเร็วเพื่อนกลับหมดแล้วลูกเร็วเร็วเร็วไปนู่นนู่นไปปีนตรงนู้นเร็ว ไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อืมอืมอืม อ่านี่นะคะฝั่งนู้นก็ฝูงเนี่ยค่ะเจ้าของต้อนวัวกลุ่ม อ่าที่ อยู่ด้านนู้นไปก่อนนะคะน่าจะต้อนเข้าคอกก่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังขึ้นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรอชม ว่าเขาจะขึ้นยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้าขึ้นไม่ได้ก็คงต้องใช้ไม้เกี่ยวเชือกแล้วก็ หาทางคอย คอยให้เขาพยุงตัวขึ้นมานะคะเพราะว่า อ่าตรงคลองมันชันนะคะแล้วก็เป็นปูนด้วยอ่าไปลูกไปเร็วๆไปเร็วเร็วนู่นๆตรงนั้นมันมี slope อยู่อ้าวไปเร็ว เนี่ยนะคะมันก็อาจจะมีตรงลึกตรงอะไรบ้างนะคะวัวก็จะกลัวๆอยู่นะคะ อ้าวไปเร็วเร็วเร็วลูกเร็ว อ๋อเนี่ยค่ะมันมีกิ่งไม้กิ่งอะไรด้วยนะคะอ้าวเร็วเร็วลูกเร็วหาที่ขึ้นเลยเร็ว เอาเร็วจะได้รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่า อ้าวไปเร็ว ไปลูกไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเร็ว อ้าวอ้าวเร็วน่าจะขึ้นได้อยู่นะคะ อ้าวเร็วลูกเร็ว ไปไปเร็ว slope อยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนาะ
ฟ้าตามแม่ไปอีกว่า
ได้ไหมเนาะ เอาเร็ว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 หาที่ขึ้นเร็วเนี่ยตรงกอหญ้าตรงนี้ก็ได้ลูกเนี่ยเออเร็ว เอาเร็วเร็วปีนขึ้นไปเลย อ่าเร็ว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  เนี่ยนะคะก็เดี๋ยวต้องตามคอยช่วยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวถ้าวัวแบบอยู่ในน้ำนานๆนะคะอาจจะเป็นตะคริวแล้วก็ หนาวได้นะคะแล้วก็กลัวว่า อาจจะโดนพวก กิ่งไม้กิ่งอะไรพันคงพันขานะคะเครือต่างๆนะคะ อ่าเดี๋ยวเราตามไปติดๆเลยนะคะท่านผู้ชมจะได้ ดูว่าเขาขึ้นได้หรือเปล่านะคะถ้าขึ้นไม่ได้เราก็จะได้ช่วยนะคะ ก็เป็นการ ช่วยเหลือสัตว์ไปในตัวด้วยเนาะท่านผู้ชมคนรักวัวนะคะ ก็เห็นวัว เป็นอะไรไม่ได้เนาะก็จะคอยดูคอย ตามแบบนี้นะคะเพราะว่า เราคนเลี้ยงวัวด้วยกันนะคะก็ต้องช่วยเหลือ อ่ะเดี๋ยวตามไปชมนะคะว่าเขาจะขึ้นตรงไหนเอ่ย อ่าเนี่ยนะคะ น่าจะเดินไปสุด น่าจะเดินไปสุดทางแต่ว่า ตรง สุดตรงนั้นมันจะมีให้ขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่มีให้ขึ้นก็คงต้อง ใช้ไม้เกี่ยวเชือกแล้วก็เนี่ยค่ะ โอ้สงสารจัง ใช้ไม้เกี่ยวเชือกแล้วก็ค่อย ดึงเชือกขึ้นมานะคะ อ่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า อ่านี่นะคะท่านผู้ชมกำลังวัวกำลังหาที่ ปีนขึ้นนะ เนี่ยนะคะกำลังหาที่ปีนขึ้นนะคะ อ่าเดี๋ยวดูว่าเขาจะ หาที่ปีนได้หรือเปล่า เนี่ยนะคะร้องหาฝูงอยู่นะคะยัง ยังหาที่ปีนขึ้นไม่ได้นะคะ อ๋อเนี่ยนะคะโอ้โอ้โอ้ระวังนะลูกอ๋อเนี่ยค่ะท่านผู้ชมได้แล้วนะคะเอ อ่า บางตัวนะคะถ้าเขา ถ้าเขาไอ้นี่จริงๆก็ขึ้นไม่ได้นะคะอันนี้ก็ถือว่า ขึ้นได้แล้วก็ ดีใจนะคะที่ วัวไม่เป็นอะไรนะคะแล้วก็ ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรด้วยนะคะ ค่ะก็พาท่านผู้ชมดูนะคะวัว เวลาวัวตกคลองตกท่อนะคะก็วิธีการ ถ้าวัวขึ้นเองไม่ได้นะคะเราก็ต้องคอยดู ใกล้ชิดนะคะแล้วก็ถ้าเขาขึ้นไม่ได้จริงๆก็คงต้อง อ่าเรียก ผู้ ผู้ที่มีความชำนาญในการ เอ่อ เขาเรียกว่ามีความชำนาญในการช่วยเหลือสัตว์นะคะอย่างเช่นกลุ่ม กู้ภัยต่างๆนะคะมาช่วยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นวัวก็จะได้รับอันตรายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ